แบ่งปันความรู้และประสบการณ์จากสถานการณ์จริงแนะนำยกตัวอย่างได้เห็นภาพเข้าใจง่ายผมยกให้เป็นครูเลยครับโอเคขอบคุณเมนมากๆใช่ถูกต้องเวลาที่เราทำธุรกิจหรือขายของขายสินค้าอะไรบางอย่าง ท่องไว้แค่นี้นะ การตลาดสำคัญที่สุด การตลาดนี่คือที่หนึ่ง คนเห็นหน้าเรา เห็นหน้าเราจนไว้ใจเราเขาจะซื้อของจากเรา มันมีแค่นี้เลยนะ แล้วเราไม่ต้องแข่งราคาเอ้าใครมีปัญหาทำธุรกิจแล้วกลัวแบบทุนจีนเข้ามาบ้าง ใครทำธุรกิจแล้วโดนเจ้าใหญ่แข่งกับราคากับเราบ้างแล้วเราจะไปสู้เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่เขายังไงเขาผลิตทีล้านชิ้น เราผลิตทีร้อยหนึ่ง ราคาคงจะสู้กันได้เราไปขายแข่งตลาดเดียวเขาโพสต์ตุ้มยิง ad เราโพสต์ตุ้มยิง ad สู้เขายังไง สมมตินะ เราโพสต์มาต้นทุนมาหกร้อยขายแปดร้อย พวกมาแม่งต้นทุนสี่ร้อยขายแม่งสี่ร้อยห้าสิบกูบวกแค่นั้นอะแต่กูร้านกระปุกกูกำไรอะ สู้ไม่ได้แต่ต้นอยู่แล้วแต่เปลี่ยนใหม่เป็น ถ้าเป็นสินค้าไอ้เจ้าใหญ่อะมันผลิตมาเพื่ออะไรไม่รู้ แต่ฉันร้อยกระปุกเนี่ยผลิตมาเพื่อ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงอายุเท่านี้นะ มีสุขภาพประมาณนี้นะ แล้วผู้หญิงที่มีสุขภาพประมาณนั้นน่ะจะซื้อเรา ใช่มันไม่ใช่แค่การโพสต์ขายอย่างเดียวแต่มันคือการทำคอนเทนต์ดึงดูดเข้ามา อ่ะครูตี๋ยกตัวอย่าง ง่ายๆเลยนะถ้าเราจะขาย พวกเวย์โปรตีนอ่ะง่ายๆเวย์โปรตีนเนี่ย เราจะขายใครอ่ะสมมุตินะเล็งไว้เลยกูจะขายผู้หญิง อายุสักสามสิบก็พอมีตังค์นะกูจะขายราคาสูง อ่ะเดี๋ยวให้เป็นแผนธุรกิจเลยนะขายราคาสูง โอเค ออกกำลังกายด้วยเวย์โปรตีนด้วยอืมกำลังสูงด้วยผู้หญิงแบบนี้ต้องการเห็นคอนเทนต์อะไรเฮ้ยก็เริ่มมีลูกแล้ว สอนเกี่ยวกับเรื่องลูกไหม สอนเกี่ยวกับเรื่องเป็นคุณแม่จากการเรื่องลูกไหมสอนเกี่ยวกับการเรื่องท่าออกกำลังกายไหมสอนเกี่ยวกับเรื่องการ ทำสอนที่ว่ามันไม่ใช่หัวมันเป็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปมาที่ครูตี๋พูดเนี่ย แล้ว คุณแม่หรืออาจจะแค่ยังสาวโสดอยู่เพราะปัจจุบันก็เน้นสาวโสดกันนะ Gen Y ไม่ค่อยจะมีลูกเพิ่มละ เขาติดตามเรา ติดตามเราแล้วครูตี๋ให้สัดส่วนนะ เก้าคลิปอะสอนให้ความรู้ประโยชน์เขาเข้ามาดูแชร์กัน หนึ่งคลิป มีขายของระหว่างคลิปหรือท้ายคลิป เขารู้ยัง รู้แล้วว่าเราขายเวย์โปรตีนพอนึกถึงเฮ้ยก็อยากสนับสนุนข้อแรกนะอยากสนับสนุนโดยที่กูก็ไม่ต้องการเวย์โปรตีนหรอกแต่กูชอบหน้าเขากูซื้อข้อสองฉันต้องการสุขภาพดีๆแล้วเริ่มออกกำลังกายซื้อที่ไหนซื้อที่เขาฉันไว้ใจเขาเวย์โปรตีนที่อื่นไม่เอาเวย์โปรตีนที่ร้านสะดวกซื้อกูก็ไม่กินเพราะนั่นทำจากไม่รู้ดินมผงฉันจะกินจากอย่างอื่นที่มันเป็นนมแทะไม่รู้แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ของเราที่เราเข้าใจกันนะ เข้าใจตรงนี้ปะ อ่ะมันก็คือสิ่งนั้นแล้วเขาก็อุดหนุนเรา แล้วพอเราทำอย่างนั้นอ่ะเราต้องไปแข่งกับเจ้าใหญ่ที่มันขายแบบ สมมุตินะ ขวดหนึ่ง สี่สิบกว่าบาทกับเราขายขวดหนึ่งเก้าสิบบาทเราคัดลูกค้าที่มีกำลังซื้อเข้าธุรกิจเราแล้วเราต้องไปนั่งแข่งไหมไม่ต้องแข่งแต่ถ้าเราไม่ทำคอนเทนต์ไม่ให้คุณค่าไม่ให้ประโยชน์หาอะไรเลยไปโพสต์ขายอย่างเดียวทำไมกูต้องซื้อมึงวะเหี้ยเก้าสิบกว่าบาท ทั้งนั้นที่ตรงเนี้ยกูเดินออกไปซื้อก็สี่สิบเก้าบาทกดสั่งในแอปก็ได้สี่สิบเก้าบาท ไม่มีเหตุผลแต่พอฉันชอบคนนี้แล้วคนนี้ให้ความรู้ ฉันซื้อเขาแล้วมันฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แต่มันเป็นไปแล้วลูกศิษย์ครูตี๋ก็ทำแบบเนี้ยครูตี๋ก็ทำแบบเนี้ย อ่ะให้แพงๆอีกนะ ร้อยคนที่เข้ามาดูเราแปดสิบคนไม่ซื้อไปซื้อที่อื่นเหมือนเดิมแต่ยี่สิบคนพร้อมซื้อเราแล้วมีเงินพร้อมจะจ่ายราคาที่แพงขึ้นเพราะชอบและเชื่อใจเรา อยากจะเป็น community อะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าใจตรงนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อลงลึก เกี่ยวกับเรื่องการขายของราคาสูงไม่ต้องแข่งราคาไปลุยต่อในคอร์ส สามสิบเอ็ดกฎ นะมันคือมันคือคอร์สที่เรียกว่าถ้าเป็นภาษาเต็มก็เรียกว่าธุรกิจสู่กลุ่มตลาดบน ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุฏิแล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สสามสิบเอ็ดกฎพิมพ์ง่ายๆเลยสามสิบเอ็ดกฎธุรกิจสู่กลุ่มตลาดบนพิมพ์แค่สามสิบเอ็ดพอแหละ โอนชำระ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เข้าเรียนได้ทันที มันจะมีกลุ่มลูกค้า ให้เพิ่มนะให้เพิ่มตรงนี้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้เข้า แล้วอยากจะ ลุยของฟรีไปก่อนเพื่อจะให้ได้ฟรีไป ส่วนคนที่ลงทุนลงลึกก็คือจะเข้าไปแล้ว มันจะมีกลุ่มตลาดเฮอร์หมอยกับกลุ่มตลาดโอมันนี่ก็คือคนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ กับคนที่รวยอยู่แล้วมีตังค์อยู่แล้วเนี่ย อีกกลุ่มตลาดเฮอร์หมอยนี่แหละตัวดีแม่งจะจ่ายเพื่ออวดจ่ายเพื่อโชว์จ่ายเพื่อสเปนว่ากูมีตัวตนแล้วเมื่อก่อนไม่มีใครให้ความสำคัญกูไม่เคยบริการกูกูยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เพื่อให้คนเห็นความสำคัญกูไอ้พวกเนี้ยจ่ายโหดสุด ต้องเก็บพวกนี้ไว้ เข้าใจตรงนี้นะ ในภาษาในคอร์สเราจะ get ในภาษาของครูตี๋ เอา ลุยในสามสิบเอ็ดกฎได้เลยแล้วเปลี่ยนธุรกิจเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเราต้องปรับ mindset ก่อนว่าคนที่มีตังค์คนที่พร้อมจ่ายเขาคิดยังไง คนที่เขาเจอปัญหาแล้วสินค้าเราไปแก้ไขปัญหาเขาได้แล้วเราจะทำคอนเทนต์ยังไงให้แก้ไขปัญหาเขาได้และทำให้เขาซื้อคือเราขายเป็นพูดง่ายๆเราขายผ่านหน้ากล้องเป็น แค่นั้นน่ะเงินวิ่งเข้าหาเรา แล้วครูตี๋ให้ mindset อีกอย่างหนึ่งนะ เรารู้อยู่แล้วว่าของเราอะดี เราจะยอมให้ลูกค้า พลาดจากเราไปแล้วไปเจอคนอื่นหลอกหรือของที่ห่วยกว่าไหมล่ะเราเห็นอยู่นั่นน่ะของคู่แข่งเนี่ย มันห่วยกว่าเราแต่มันขายแพงกว่าเราอะ เรายอมได้เหรอวะ นึกออกไหมหรือจะยอมให้เขาไปเจอของถูกห่วยๆแล้วไม่แก้ปัญหาชีวิตเขาถูกหลอกกันไปเรื่อยยอมได้เหรอ ออกมาทำแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนในวงการและเวทีของเราซะ ลุยในสามสิบเอ็ดกฎได้เลย